สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับกับรายการไหนลองดูสิฮะ นี่ อี พี ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยฮะ เออ กลับมากับความคึกคืนคึกคืน เฮ้ยก็วันนี้กลับมากับกล่องมาเวลนะจ๊ะ ก็มาทั้งสองกล่องเลย นี่ก็จะเปิดทั้งสองกล่องเลย ก็มากับกล่องมาเวลกล่องใหม่ของลิขสิทธิ์ kayou นะ อันนี้จะเป็น Hero Battle ซีรีส์ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ไม่รู้สิ มีบอกไหมไหนดูสิ อืม ภาษาจีนล้วน ช่วงจี้จอจ้าช่างจีอ่ะ กูโดน กูโดนแบน <laughs> กูโดนแบนชัวร์อ่ะ <coughs> อืม อันนี้ก็เพิ่งตื่นเลยนะ ได้รับของมานี่ก็แบบอัดคลิปเลย โอเค อันนี้ก็ เป็นกล่องที่สามของ channel เราใช่ไหม แต่น่าอันนี้น่าจะเป็นซีรีส์ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ อ่ะ มาดูกัน รีวิวกล่องหน่อย กล่องเล็กมาก ผมพีมาสองกล่อง แต่ก็กล่องละเท่าไหร่ไม่จำไม่ได้แล้ว แพงอยู่ ก็ อันนี้จะเป็นซีรีส์ตอนะ จะเป็นซีรีส์ทอเป็นหลัก เออ แต่ผมตามหา ตามหาอะไรอ่ะ ตามหาสไปเดอร์แมน เหมือนคลิปกันก่อนเลย เรารู้กันว่าเราตามหาสไปเดอร์แมน อ่ะ มาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นลิขสิทธิ์ kayou นะ แล้วก็ อ่ะ นี่แต้มลิขสิทธิ์มา kayou สองข้าง เออ แล้วก็อันนี้จะเป็นดิส อ่า อ่า ดิสนีย์เนาะ อ่า โอเค เป็นลิขสิทธิ์แท้ครับผม ได้ลิขสิทธิ์มา ซื้อมาแล้วทำเลย ก็เหมือนที่ผมเคยบอกในคลิปไหนคลิปนึงเนี่ยละมั้งว่า ไม่มีใครกล้าทำของเถื่อน นี่หรอก ที่แบบขายแบบเป็น official แบบจริงจังอ่ะ เพราะว่า มันเล่นแรง <laughs> มันทำไม มันโหด มาไอมาไอดิสนีย์อ่ะมันโหด นี่ก็จะเป็นลิขสิทธิ์แท้นะ ขอดูก่อนว่ามี กี่ซอง โอเค นี่ empty box เย่ ก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแปด ซอง ได้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ยี่สิบสอง <laughs> สัตว์ มึงไม่วางให้เท่ากันวะ โอเค วันนี้ก็จะเปิดทั้งหมด สี่สิบ ซอง อืม โอเค ก็ sleeve พร้อม top loader พร้อม มาเริ่มกันเลย มาเปิดกันที่ฝั่งขวาร้ายซ้ายดี งั้นเปิดซ้ายก่อน คุณเชื่ออะไรอย่างนี้ด้วยเหรอ ใช่ ผมเชื่อ อันนี้ก็ถ่ายไปก็ไม่รู้ว่าจะลงวันไหนเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวมาให้ดู <coughs> หน้าตากล่องหน่อย ก็ เอ้ย หน้าตา หน้าตาซองหน่อย ก็จะเป็นแบบนี้ อืมเพิ่มแสงหน่อย แบบนี้ก็ผมยังไม่ได้ดูอันนี้เลยนะดูไอ้เจ้า อะไรนะ ชื่ออะไรต่อภาคสี่ รุ่นรักและอัศนี ถ้าคุณจะเปิดอย่างนี้คุณจะเอาอันนี้ทำไม ยังไม่ได้ดูเลยแต่ก็พอรู้แล้วล่ะว่าเป็นยังไงโอเค เอส อาร์ ครับผมเป็น War Machine ครับ ฮักครับโอ้โหอันนี้เป็นภาพแบบไอ้นี่นะมันก็กึ่งไอ้เนี่ยกึ่งอะไรอะ กึ่งแอนิเมชันกึ่ง กึ่ง ซี จี อะโอ้โหการนี่งอมาเลย โอ้โอเคสไปเดอร์แมน มาเด็กซ์ครับ สไปเดอร์เกวนครับสไปเดอร์แมนอีกรอบครับ อ้าว <laughs> มีแค่นี้เหรอ <coughs> โอเค ก็เหมือนอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าผมเก็บสไปเดอร์แมนเนาะผมก็จะ ดูแลเจ้าเซตสไปเดอร์แมนให้ดีหน่อย งงไหมเรามาเปิดกล่องทอแต่มาหาหาสไปเดอร์แมนเออ เป้าหมายของผมก็น่าจะเป็น ไมค์โมราเลส ซี อาร์ แล้วก็เป็นเอ่อ สไปเดอร์เกวน ซี อาร์ เหมือนกัน โอ้สุขาสูงๆอะไรนะโอเค ชึบโอ้ เอส อาร์ Spider-Man อืม ให้ดูหน่อยโอ้ไมค์โมราเลส ปุ๊บ เอส เอส อาร์ ครับฮิตมาแล้วอ่ะ ให้ดูก่อน ก็จะเป็น อืม เป็นคล้ายๆพิซึมป่ะไม่ใช่ มันแค่คล้ายๆพิซึมนะแต่ก็ไม่ใช่เออ วิบวับวิบวับอ่ะมาดูรีวิวการ์ดก่อน ก็ต้องพูดว่า รอบนี้ทำ base card ได้ ไม่ค่อยดีอยู่เหมือนเดิมก็คือปัญหาเหมือนเดิมเลยคือเอดกับคอนเนอร์ ยังมีอยู่อันนี้ขนาดเป็น เอส อาร์ นะ ไมค์โมราเลสครับ ฮอกอายครับ ไปไอไอรอนแมนครับแล้วก็กูสครับ มึงคือมึงได้ลิขสิทธิ์กันแค่นี้เหรอวะ วนไปวนมา แบบการ์เดียนแล้วก็อเวนเจอร์อะไรเงี้ย โอเคไมค์โมราเลสเยี่ยม โอ้แต่เป็นไมค์โมราเลสเหมือนตอนโตเลยซึ่งมันไม่มี <laughs> มันยังไม่โตวะไมค์โมราเลสอะมันก็ยังเป็นแบบออกแนวเด็กๆอยู่ อันนี้ฮิตแรกของเราเป็น เอส อาร์ ครับอ่า ฮัมดาวะ ใช่ฮัมดาว อืม อันนี้เป็น art ออกแนวการ์ตูนเลยนะ อืม ก็จะเหมือนเดิมครับ เอส อาร์ จะเป็นเคลือบทอง ชึบ ก็แปลว่าใบแรกเนี่ยคือใบ ใบ ใบต่อไปเป็นใบฮิตเนาะ โอเค งั้น โอเค เอาใบไว้สุดท้ายแล้วกันเนาะ ชึบ แคปครับ อืม กัปตันอเมริกา แล้วก็แบล็คแพนเทอร์ แอนท์แมนครับ แบล็ควิโดว์ครับ โอ้ อันนี้สวยจัง อืม อันนี้สวยเนาะ ต่อไปเป็นกามูล่าครับ อืม art ใหม่ อันนี้น่าจะเป็น เอส อาร์ ครับ เป็น อ่า ทอแหละ ในนั่นจากซีรีส์ทอ ชื่ออะไรนะ อันนี้พ่อของทอ ไม่ใช่ซุด ซุดมันเพิ่งโผล่ นึกไม่ออก จำชื่อตัวละครไม่เก่ง ขนาดเป็นแฟนมาเวลนะ แต่เป็น แต่เป็นแฟน แฟนสไปเดอร์แมน เข้าใจใช่ปะ อืม ก็ได้สองตัวละครจากทอมาเลยนะ เฮ้ย มันเข้ากิมมิคกันแฮะ สายฟ้าของสังของ นี่มันเป็นทอวะ ทำไมมีสายฟ้าวะ ใช่หรอ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเบส ธรรมดา ชึบ อืม ลูกใบ ใบรองสุดท้ายขึ้นมาฮะ หมูการไม่งอทุกอันเลย War Machine ครับ ซ้ำ โอเค Star Lord ครับ Vision ครับ Hulk ครับ Cap ครับ และก็ เป็นตอครับ ตอสายฟ้า ชื่อ art ไม่สวยเลยอะ art แม่งโคตร comic เลย เป็นแบบ comic อะเออ คุณคุณปะ มีใครแบบไอ้นี่ปะ แบบ comic มันจะไม่ มันจะแบบ ผมยาวแล้วก็หน้าแบบออกแนวเทพกรีก เออ แบบยึด ยึดนั้นหน่อยอะ อยากจะให้มัน เราคงชินกับ รูปของคริสแล้วอะ ก็เลยแบบ ไม่รู้สิ โอเค อันนี้เป็นวาฟครับ เออ เอาตรงนั้นมันสวยนะ อืม เนี่ย เห็นนะ เห็นเงามันปะ มันสวยนะ แล้วก็ อ่า Rocket Raccoon ครับ สไปเดอร์แมนครับ แยกไว้ ต่อครับ แล้วก็ เอส อาร์ ครับ Black Panther ครับ อืม เฉยๆนะ ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ฮะกล่องนี้ ผมหมายหมายถึงผมอะไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ เฉยๆมากเลย โอเค อันนี้เป็น Iron Man เอส อาร์ ครับ อุ้ย นี่สวย เออ สวย Iron Man R ครับ เบส R Bruce ครับ Spider-Man ครับ อืม อันนี้เนี่ย เหมือนได้แบบ กิมมิคจากอันนี้เลย อะไรอะ ไอ้ท่าของ Tobey Maguire อะ หึ ใช่ Tobey Maguire Iron Man อู้ Iron Man เซต เซตปะเนี่ย ต่อไปเป็น Iron Man ปะเนี่ย โอ้ เป็น Black Widow นะ เอส อาร์ ครับ เฮ้ย เบส เบส ไอ Iron Man ทั้งสวยเว้ย เออ แยกไว้ดีกว่า แยก Iron Man ไว้ รู้สึกมันทำดีว่ะ แต่หลายคนน่าจะชอบ Iron Man มากกว่าป่ะ แต่พอๆกันอ่ะ ผมว่า character สองตัวเนี้ยก็ ถูกสร้างมาให้คน ชอบพอกันอ่ะ อืม อันนี้ผมจะให้เอาไว้โชว์ให้หน่อย เรียกแขก เรียกแขก เผื่อได้ อ่า อะไรที่มันแบบเป็นของ Iron Man ด้วย คิดว่า Iron Man มันมีราคามากกว่านะ นี่นะครับ ปุ๊บ โอเค โอเค ผมเปิดกล้องหน่อย มันยังไม่เรียบร้อยดี อืม ฟ้าบ เฮ้ย ไม่ใช่สิ <laughs> ต้องอันนี้สิ เออ อันนี้ก็เป็นใบแรกเนาะ โอเค Black Panther ครับ Black Widow ครับ Gamora ครับ Miles Morales ครับ อันนี้ซ้ำป่ะ ซ้ำ Hawkeye ครับ อุ๊ย ข้างหลังเป็น Spider-Man เอส อาร์ ครับ ว้าว Miles Morales เยี่ยม อืม เยี่ยม อันนี้เยี่ยม เยี่ยม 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 เอส อาร์ ครับ เป็น Miles Morales ครับ <sighs> เยี่ยมไปเลยฮะ เพราะว่า ก็ เหมือนกับ ถ้าไม่มองเกี่ยวกับราคา เราก็ต้องการ character ที่เราชอบใช่ไหมล่ะ เราก็คงต้อง เห็นนะ ผมเรียนขนาดนี้คุณก็น่าจะรู้แล้วว่าผมชอบอะไรเป็นพิเศษ ใช่แล้วครับ ทอครับ <laughs> ไม่ใช่ฮะ ก็ต้องเป็น เจ้านี่อยู่แล้ว สไปแก๊งสไปดี้ฮะ คุยกับ อ่า คนขายแล้วว่า เออ อยากได้สไปดี้ ชึบชึบอืม แต่ฮิตมันก็มีแค่ อ่ะ มาสามเองนะ ผมจำได้ว่ามาเก้ามั้ง รู้สึกเขาบอกว่าเก้า โอเค วาร์ปครับ เบส แคปครับ เฟอร์เกวนครับ เริ่มซ้ำๆมานะ ต่อไปครับ อุ๊ เอส จี อาร์ ครับ เป็น เอ่อ ชื่ออะไรนะ อุ๊ย แต่อันนี้สวยมากเลย เอส จี อาร์ ออกเป็นไอ้นี่ครับ เอ่อ ช่วย ช่วยนึกหน่อย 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 ใครนึกออก ใครนึกออก คอมเมนต์ ใครนึกออก คอมเมนต์ ตาเดียว ตาเดียว ในกัปตันมาเวล หัวหน้าชิล ชื่อ ชื่ออะไร ชื่ออะไร ช่วยนึกหน่อย ช่วยนึกหน่อย น่าจะตอบกันได้แล้ว น่าจะตอบกันได้แล้ว นั่นแหละ คนนั้นแหละ ชื่ออะไรวะ แล้วผม ผมรู้สึกจำไว้นี่ได้นะ กิมมิคแบบไม่กินแซนด์วิช ไอ้ไม่กินสามเหลี่ยมอะไรอ่ะ เออ ชื่ออะไรวะ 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 นิกฟิวรี่ อ่า เออ นิกฟิวรี่ อู้ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ ให้ดูที่หลังนะ ไอ้เจ้ากิมมิค เจ้านี่ เดี๋ยวเรามี recap แน่นอน โอเค แคปครับ <coughs> แคปครับ แล้วก็ Star-Lord Vision Hulk ครับ แล้วก็ โอ้ ยู อาร์ ครับ ยู อาร์ แรกเป็น Vulture ครับ แล้วก็ โอ้ ช่วย ไม่ใช่ Vulture แฮะ เอ๊ะ หรือ อ๋อ มันเป็น Spider-Man แต่เป็น อ่า สู้กับ Vulture ครับ อืม เอ๊ะ ใช่ป่าวะ ไม่แน่ใจอะ ผมอ่านภาษาจีนไม่ออก แต่ว่า โอ้ สวยมากเลยอะ อันนี้คือสวยจริงนะ นี่สวยมากเลยอะ เออ มันทำแบบ อาจจะเห็นหกหนึ่งหกน่าจะเป็น Spider-Man ป่ะ แต่บางทีตัวร้ายก็ ก็ เขาก็ใช้ไอ้เนี่ย ใช้โลโก้เดียวกันอะ ถ้ามันมาจากจักรวาลไหนอะ คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นของ Spider-Man นะ อุ้ยเชี่ย โอเค เดี๋ยว ขอดู detail หน่อยนะ ขอบสวยครับ โอเค มุมซ้ายมีตำหนิครับ อืม โอเค คิดว่าน่าจะ จะค่อยไปดูกัน อ่ะ ให้ดูอีกรอบนึง Nick Fury ครับ ข้างหลังเป็นแบบ prizm นะ เป็น holo prizm นะ อืม แล้วก็เป็นเคลือบทอง เนี่ย ไอ้เคลือบทองพวกนี้อันตราย เวลาไปเกรดเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ากลัว เพราะว่ามันจะหลุด แล้วก็มีตำหนิง่าย โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ยี่สิบสอง ห้าฮิตครับผม ก็เหลือเท่าไหร่ เหลือสี่ เท่าที่ผมดูมานะ ก็จะมีเก้า มีเก้า เก้า เก้าอะไรอ่ะ เอ่อ เก้า เก้าใบ ที่จะเป็นแบบสูงกว่า เอส อาร์ โอเค เดี๋ยวฮิตสูงๆมาอยู่ตรงนี้หน่อย อืม เอช อาร์ คิดว่าหนึ่งกล่องน่าจะออกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งใบ โอเค รอบก่อนเราเป็นอะไรนะ เป็น Spider-Man อ๋อ ขวัญใจ ขวัญใจผม ดูตรงกลางหน่อย อ่ะ ปึ๊บ Captain America Hulk Cap Black Widow Iron Man และก็ โอ้ เอ็ม อาร์ Spider-Man ครับ อื้อหือ มันสวยจริงๆเว้ย หกหนึ่งหกครับ อื้อหือ อันนี้ขออนุญาตเชยชมก่อนนะ ข้างหลังเป็นรูป อืม เป็นโลโก้ Spider-Man เนี่ยแหละ โคตรสวย ให้ตายเถอะ ดูดิ โคตรสวยอะ มา มารีวิว อันนี้ก่อน มาดูขอบ corner กันกัน อืม อันนี้ตำหนิไหม ไม่แน่ใจ ไม่เอียงด้วย ไม่ ไม่แน่ใจ ตา แต่ตาผมมาเอียง <laughs> ถ้ามันไม่เอียงแปลว่ามันเอียงวะ อืม อันนี้สวย อันนี้สวย อันนี้สวยเลย อันนี้สวยเลย เอ็ม อาร์ ใบแรกของเรามาแล้ว โห แล้วเป็น Spider-Man ทั้งคู่เลย เอ้ย ทั้ง U I ยู อาร์ แล้วก็อันนี้เป็น Spider-Man คู่เลยนะ เขาเรียกว่าดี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  คนเก็บ Spider-Man ชอบใจ โคตร อะไร <laughs> โคตรลำเอียงอะ ขออนุญาตอยู่ในนี่ก่อนเลยนะ เอ่อ ขออนุญาตให้อยู่ใน ใน top loader ก่อนเลยนะ สำหรับ เอ็ม อาร์ เดี๋ยวก็ต้องออกเอาออกมาอยู่ดี คุณรีบใส่ทำไมวะ เออ อืม โอเค อะไรวุ่นวายเต็มไปหมดเลยเนี่ย โต๊ะฉัน ปึ๊บ ทอครับ โอ้ น่าจะฮิตนะเนี่ย ใบหลัง เห็นวูบวับแล้ว ไบวิโดครับ กามูล่าครับ อ่า อันนี้มีแล้ว แล้วก็ ไมค์โมราเลสครับ ฟุบ เอส จี อาร์ อ้าว เอส จี อาร์ สองใบเหรอ อันนี้เป็น <coughs> อันนี้จะเป็นตัวละครใน อันนี้เลยนะ อ่า ตัวละครสำคัญ แต่ฉันจำชื่อไม่ได้ มีซีรีส์เป็นของตัวเองด้วย ชื่ออะไร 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 มีใครนึกออกไหม ชื่ออะไร เฮ้ย ผมชอบตัวละครนี้มากด้วย นักแสดงก็แสดงดี แต่ผมไม่ได้ดูซีรีส์ที่นี่เลย ชิล อ่า ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไร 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 นึกไหม นึกออกไหม นึกออกไหม มีใครนึกออกไหม อืม เอเจนต์ เอเจนต์อะไรวะ เอเจนต์อะไรสักอย่างอ่ะ เออ นึกไม่ออก เดี๋ยว ใครนึกออก คอมเมนต์ คนเนี้ย ใครนึกออก คอมเมนต์เลย เฮ้ย เอส ซี อาร์ สองใบแฮะ อืม เท่ดี เท่ดี ก็ถ้าเกิดเป็นตัวละครที่เราชอบ ผมก็ไม่อะไรนะ แต่ถ้าเกิดออกเป็นตัวร้ายอย่างเงี้ย ผมก็จะแบบ อ่า ยา แบบไอ้ยา เข้าใจปะ ก็ใครนะ โอ้ อันนี้เป็น อ่า เขาก่อนผมเรียกแฮกพิมพ์ใช่ไหม เออ ผมติดกับ comic ไง อันนี้จะเป็น แอนท์แมน เนาะ อืม อันนี้มีเบ็ด เบ็ดการ์ดมีตำหนิด้วย กับแอนโทนีป่ะ <laughs> สไปเดอร์แมนครับ เดรกครับ แต่ชอบ art นี้ว่ะ เท่ดิ สไปเดอร์เกวนครับ แล้วก็ พิมพ์ครับ ซุป โอ้ เอส เอส อาร์ ครับ มาด้วยกันเลยไป อยู่ด้วยกันเลย ไม่น่าบอกว่าไม่ชอบแม่งเลย <laughs> มาสองใบเลยสัส หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไอ้เหี้ยเหลืออาร์ต เหลือ เหลือ เหลือนี่ไปเดียว เหลือฮิตเดียววะเนี่ย นึกชื่อไม่ออกอ่ะ แต่อันนี้มันสีเขียวสีดำเนี่ย นึกทำให้นึกถึงอะไร นึกถึงโลกิเลยนะ เออมันมีโลกิไหมเนี่ย ทอไม่มีโลกิได้ไงเนี่ย นี่ก็ใกล้แล้วนะ ฟุบ ฟุบ ปั๊บ ปั๊บ อืม เสียเงินเยอะ โอ้ไอรอนแมนครับ เอามีแล้วนี่หว่า ต่อครับ น้องอายครับ ไอรอนแมนอีกรอบครับ อันนี้ อาร์นี่มียัง ยัง ไอ้มีแล้ว กูสครับ อาร์ เอส อาร์ โอ้ เอ๊ะ อันนี้ยังไม่มี อันนี้ยังไม่มี ก็ใส่ เปิด kayou นี่แม่งโคตรเปลือง sleeve เลย ไปแล้ว โอ้โหไอรอนแมนด้วย อืม นั่นแหละไว้ไหนซ้ำเนี่ยผมคอมเมนต์มาได้นะคือผมแจกนะเออ เนี่ยพวกเบส เอส อาร์ อะไรพวกเนี้ยแต่แต่แต่ not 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 เอส อาร์ เอ ส อาร์ เออ ดูกันก่อนมันยังไม่ซ้ำเยอะเหมือนพวกแก๊งเอ่อนารูโตะเข้าใจใช่ป่ะมันก็ อืม แบล็ควิโดว์ครับแบล็คแพนเทอร์ครับไอรอนแมนครับ อ่าล็อกเก็ตแรคคูนครับแล้วก็สไปเดอร์แมนครับแล้วก็วาฟครับอืม จะไปจะได้เปิดสองกล่องไหมเนี่ยเพราะว่าเมื่อยมือแล้วเนี่ย เออแล้วก็ไปช้าแล้วก็มัวแต่อินก็อินน่ะเออเรารอเวลานี้เพื่อเสพปะเรามาเพื่อเสพ art card ปะ โอเคว้าวฟอลคอนครับ อืม อ่าสตาร์ลอดครับวิชั่นครับฮักครับกับแคปครับและก็ เอ เอส อาร์ เป็นฮักครับผมโอ้อันนี้เป็น อันนี้นะ เป็น เอ เอส อาร์ ครับ อืม สวยดีใช้ได้ โอเคน่าจะหมดแล้วปะ ฮิตเราน่าจะหมดแล้วเพราะว่าครบแล้วนี่ แต่ถ้าเกิดไม่นับ เอ เอส อาร์ ก็ ถือว่ายังเยอะอยู่นะ โอเคมันเหลือเท่าไหร่อ่ะเหลือ เหลือห้าซองกล่องนี้งั้นเดี๋ยวผมไปเร็วๆเลยเพราะว่าถ้า เอ เอส อาร์ มาครบอย่างนี้ก็น่าจะครบแล้วล่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอเคน่าจะครบละ เดี๋ยวงั้นผมไปแบบรวดเร็วเลยนะ เพราะกล่องนี้ไม่น่าจะเหลือฮิตละ ปุ๊บอ้าว เอ เอส อาร์ ซ้ำ กูสครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บอุ๊ย ยังไม่มีชัวร์นี้ โอเค ชวาบ เอ้า เอ เอส อาร์ ไม่ใช่ฮิตเหรอ ถ้า เอ เอส อาร์ ไม่ใช่ฮิตนี่ก็ ไม่รู้อะมายังไงดีเนี่ย แต่ เอ เอส อาร์ ซ้ำอะไม้วอลเลสซ้ำอะอย่างนี้ผมปล่อยได้นะเออ ก็มันไม่ซ้ำอะก็มันซ้ำอะ ปุ๊บอืม มันเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อืม เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด ยังไงดี ชุบ ฟาบ ว้าว กัปตันมาเวล full art ไอ้นี้อันนี้ไม่ base เป็น base ที่ไม่ค่อยเห็นเลยนะ แล้วก็ สวยดี ชุบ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 อืมน่าจะ ครบแล้วมั้งอืม สิบใบปะน่าจะสิบสิบใบแหละเออ โอเคงั้นผมนับผิดเอง สิบใบอ้าวเชี่ย สิบเอ็ด สิบเอ็ดฮิตครับ โอเคกล่องแรกไปแล้ว เชี่ยกูได้สไปเดอร์แมนโคตรเยอะ ดีว่ะ <laughs> ดีว่ะ ยู อาร์ สองใบครับ เป็น เอ็ม อาร์ หนึ่งใบ แล้วก็ ยู อาร์ สองครับโอเคไหนดูซิ อืม อันนี้จะเป็น Vulture กับ Sandman นี่ R เป็น Spider-Man นะฮะ เออ R เป็น Spider-Man นะ มันมันทำแบบเป็นแบบผลึกอะเออทำสีออกแบบเป็นผลึกผลึกอะ โอเคเดี๋ยวรวม เอ เอส อาร์ ไว้ตรงนี้ เอส อาร์ เป็นไม้วอลเลสสองใบครับแล้วก็ <laughs> จิมกอร์ดอน จิมกอร์ดอน ใช่ไหมจิม จิมกอร์ดอนนั้นมันบูธเวนไอ้เชี่ยวูดไอ้นั่นมันใน ไอ้นี่นี่หว่าใน แบทแมน เชี่ย เจ้าหน้าที่ โคสันเออเจ้าหน้าที่โคสันเฮียกูต้อง search เลยเฮียกูติ่งมาเวลจริงปะเนี่ย ฮอมดาวครับ แล้วก็ พ่อทอนะเรียกงี้เลยฮัก แล้วก็เจ้าหน้าที่โคสันครับไมค์วอลเลสครับสองใบอันนี้เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แล้วก็แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองใบเลยนะอันนี้เป็น ยู อาร์ สองใบครับ แล้วก็ เอ็ม อาร์ หนึ่งใบครับ เอส ที อาร์ สองครับอันนี้ไม่รู้ว่ามันเป็น error hit ไหมเพราะว่า เอส ที อาร์ ปกติเขาจะออกแค่ใบเดียวนะ โอเคต่อไปครับ อีกกล่องเลยไหม กี่ชั่วโมงแล้วกี่นาทีแล้ว ยี่สิบหกแล้วโอ้ งั้นเดี๋ยวมาต่อคลิปคลิปต่อไปแล้วกันเออมาเป็นคลิปต่อไปแล้วกันเดี๋ยวให้ดู ให้ดูไอ้นี่ อืมเป็นรีแคป โอเคก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะเท่านี้เดี๋ยวรอต่อกัน part หน้าโอเคไหมโอเคสวัสดีบ๊ายบาย